ปิ้นมึงทำอะไร
กูทำเออ
ปิ้นหาทำเล
หาบึ้งเหรอ
หาทำเลหาทำเล
หาทำเลให้กูหาทำเล
เออหาทำเลไม่ไกลมาก
แล้วเอาเครื่อง
อะไรนะ
เดี๋ยวตอนแรกมันมีกล่องอะกล่องหายไปไหนอย่าบอกว่ามึงอะ
เออใช่กูเอง
เตียงไปด้วย <laughs> เออมาขนาดนี้ต้องเอาเตียงมาแล้ว
มาแล้วปิ้น ปิ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเช็คก่อนนะ option ออนไลน์
จมน้ำตาย
ไม่จม
ไม่จมเชื่อตัวเองซะเหลือเกิน
ใช่กูไม่จม
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิ้น <laughs> นี่มีไม้อยู่มีไม้อยู่มีไม้อยู่
แย่งไม้กูอย่าแย่งไม้ ไม่มึงก็ไปตัดโอ้
<laughs> ช่วยมันจะได้เร็วๆไงมันจะได้เร็วๆไงมึงตัดข้างล่างกูตัดข้างบน
ฮะ
เออ เนี่ยปิ้นมานี่มานี่มา อันนี้มาเดี๋ยวตัดนี้เสร็จ
โอเคโม
มึงตัดข้างล่างมึงตัดข้างล่าง
ใจเย็นใจเย็นยังไม่เสร็จเลย
กูก็ยังไม่เสร็จ
แล้วมายืนมองกูยืนมองกูทำอะไรมาทำ
<laughs> นี่ไงปิ้น เนี่ยมานี่มานี่มานี่ วางแผนเนี่ยวางแผน
ไม่วางไอ้ เกม gameplay แบบนี้วางแผนทำไมไว้
เอ้ยเล่นแบบชาญฉลาดไง
มั่วโง่โง่
เอาโง่เลย เนี่ยปิ้นมันมีเป็นเราแบ่งแบบ ต้นไม้ต้นหนึ่งแบ่งเป็นสองส่วนอะ
จากบัดเลยแต่กลางคืนแล้วเนี่ยพูดคืนแล้วเนี่ย
เย้กลางคืนแล้วปิ้นปิ้นปิ้นอยู่ไหนเราจะไม่นอนกันเว้ย เรามีเตียงนะแต่ห้ามนอน
ชาลินเหมือนกันเนี่ย
ฮะ <laughs> เขาเรียกว่าท้าทายไง
แล้วมาตัดข้างๆกูทำไมต้นไม้มีตั้งเยอะ
เอามันใกล้สุดไง
ไม่ ใกล้สุด ต้นขาวๆต้นเบิร์ดก็มีต้นขาวๆไม่ตัด
โอ้ยปิ้น
มากินใกล้กูอีก
<laughs>
เนี่ย เฮ้ยหมูอุ้ยถ้ำ
เฮ้ยนี่ไงปิ้นปิ้นปิ้นนี่เลยนี่เลยนี่เลย เราจะสร้างบ้านตรงนี้กันปิ้น ปิ้น
ไม่ตายกูคำนวณมาอย่างดี
เชื่อจริงเหรอปิ้นนี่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 เชื่อกูเชื่อกูปิ้นเชื่อกูเราจะสร้างตรงนี้กันเว้ยเนี่ยบ้านเนี่ยบ้าน
ไม่ตาย
เนี่ยปิ้นเนี่ยบ้าน
ส่วนบ้าอะไรไปสร้างบ้านทำไว้
เออเชื่อกู
ไม่เชื่อโคตรขี้โม้เลย
เรา จะไม่แบบไม่บ้าเกมอะเราจะแบบ เราจะได้แบบชาญฉลาดเนี่ยปิ้น มาเร็วปิ้นลงมา
อาจจะ
นี่เราจะไม่นอนกันแต่เราจะวางเตียงไว้ไหม
น่าต่อยจริง
วางแต่ไม่นอนนะ
เพื่อ
ไม่ เขาเรียกว่าประดับประดาบ้านไง เนี่ยปิ้นเราจะทำแบบนี้กันเว้ยเราจะแบบใช้ชีวิตอยู่เป็นแบบเป็นคนถ้ำเลย เราจะออกไปเราออกไปแค่แป๊บเดียวก็พอเว้ย
กูแสงแดดเลย
เออเราจะออกไปแค่แป๊บเดียวปิ้น อุ้ยปิ้น ปิ้นแตกปิ้นแตกกูแตกตาม
แม่งเพิ่งมาตะโกนปิ้นแตกปิ้นแตกกูแตกนานแล้ว
ปิ้นของกู
ของมึงเหรอเป็นของกูละ
เออเอาของทำมาหาแดกก่อนเออ ปีแอคกัว
แกมึงเหรออยู่ข้างล่างวะตัวที
ลงไปแล้วเหรอ เฮ้ยลงไปแล้ว
มึงไปหา
อันตรายมาก
อ่ะกูคราฟใหม่ให้
โอเคโอเคโอเค
คราฟใหม่ให้ ถือว่าเป็น
ได้
บุญให้ขโมย
<laughs> อุ้ยเหี้ยขอบใจมาเราจะมาพัฒนา อาณาจักรของเราเว้ยอาณาจักรใต้ถ้ำ
ไม่น่าไม่อยากพัฒนาแล้ว
เฮ้ย เนี่ยวิศวกรปิ้นไงเราจะทำยังไงให้ถ้ำมันน่าอยู่เว้ย
ไม่อยู่อ่ะไม่อยากอยู่ในถ้ำอ่ะ อยากทอดงานอ่ะ
ไม่เราจะไม่ทัดการเว้ย เราคิดซะว่าถ้ำก็คือโลกของเราเว้ย
inner โวย
เออในโลกไง
กูลืม
เราจะทำให้ถ้ำเนี่ยคือทุกอย่างเว้ย
แล้วไปบอกว่าไว้ในกล่องอะไรเงี้ยมันบอก26 อันนึกว่าจะโยนนะ
อยู่ในกล่องเอออยู่ในกล่อง
ครับ
นี่ อุ้ยเกือบ
เกี่ยวอะไรมึง
ล่วง เรามาทัชการ์ดกันแล้วปิ้นจะเช้าแล้วปิ้น
ลวงไปเฮ้ย
ใกล้เช้าแล้วปิ้น
เออ แล้วบอกกู
ใกล้ปลอดภัยแล้วไงบอกให้รู้ไงว่าปลอดภัยแล้วนะ
ทำไม
มึงจะเป็นวิศวกรแล้วเว้ย
เกี่ยวยุ่งกับกู
มึงจะต้องกลับมาเพื่อพัฒนา
อย่า
บ้านเมือง
ให้ลมจม
ไม่ให้มันดีขึ้นไง
ขี้โม้อีกแก
ไม่ได้โม้ มาปิ้นมึงลงไปพัฒนาเลยเดี๋ยวกูหาไม้ให้
โอ้ยเมืองหิมะอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า
อุ้ย อุ้ยมาเราจะเพิ่มทรัพยากรโดยการ
กูย้าย
สร้างสโนว์แมนไม่ให้ย้ายไม่ให้ย้ายกลับมา
ที่ละ <laughs> ย้ายที่แล้วแต่ว่า
ไม่กลับมาเดี๋ยวนี้กลับมา
ใน โยกยังบ้าน
เลย นี่ที่นี่น่าอยู่ที่สุดในโลกปิ้น
ขี้โม้ไอ้
ไม่ได้โม้ วิศวกรปิ้นคุณจะไปไหน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปข้างนอกชิบหายแล้ว อุ้ยตี
คัดมี if you can
โอ้ย เออนี่ไง
นั่นแหละ
แหมกูนี่สุดยอดจริงๆเลยเลื่อนเลย5หัวใจนะปิน
อ้าวพูดงี้กูไปตีมึงเลยดีกว่า
อย่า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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอาปินเดี๋ยวกูส่งอาหารไปให้น้อง
กูส่งอาหารไปให้กูจะเป็นแก๊ปเลย
เออ หน้าที่อย่างแก๊ปไง
อย่างมึงไม่น่าเป็นแก๊ปได้เลย
<laughs> แล้วกูเป็นไร
<laughs> ขอทานไปก่อนมึงขอทานไปก่อน
โอเคไอ้ใหญ่ใหญ่ มาแล้วเป็นวิศวกรปิ้น เอาไม้มาเสิร์ฟ
เอามาเสิร์ฟให้กูทำไม
เฮ้ยมึงจะต้องพัฒนาที่นี่ปิ้น
ไม่ใช่เร็วๆเนี้ยอีกสักสองเดือนเชื่อกู
เออสร้างไปเรื่อยๆไงปิ้น เดี๋ยวกูทำฟาร์มให้ไอ้น้อง
ฟาวกูเยอะ
เออ เดียวฟาร์มไง แกคือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่อุ้ยพอดีเป๊ะเลย
โอ้ไอรอนใครมันไม่รู้โด
โอ้ย ปินโดไอรอน เฮ้ยจะเป็นใครล่ะของกูยังไงล่ะ ไม่ปิ้น เราแบ่งกันใช้ เกิดมาเพื่ออยู่ร่วมกัน
ไม่ ขอไอ้บอส
What the fuck มันเกี่ยวอะไร <laughs> มันยังไม่มาเล่น
ฮีโร่บาย
อุ้ย อย่าพูดดิขนลุกเลย
เอา
นี่ไงปิ้น
จะขยายยังไงดี
ขึ้นไปตัดเพิ่มไอ้น้อง อุ้ยเจ็บมาก ฟาร์มของเราใกล้จะสำเร็จแล้วปิ้นเอาถังมาให้กู
หนังอะไร
ถังน้ำไง นี่ไง
ฮะกูไม่มี
เอาโอเค งั้นเดี๋ยวคราฟเองให้ เดี๋ยวข้าจะคราฟถังให้และข้าจะไปหาอาหารเพื่อให้เจ้าได้สร้างบ้าน โอเคมีแรงแดก <laughs> เอาอาหารมาสร้างบ้าน
มาหามาสร้างบ้านโอเคเดี๋ยวเรา
<laughs> อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่มความสวยงาม นี่ไงปิ้น ทำเรามีชีวิตชีวาเลย <laughs> ปิ้น เฮ้ยปิ้นมึงทำลายธรรมชาติปิ้น ไม่เป็นไรมึงปลูกใหม่ก็ได้
เราธรรมชาติ
นี่สวยงาม
มึงโดนมึงโดนแน่มึงโดนช่างเลยแน่
นี่ไง
มึงโดนแน่
เพิ่มความสวยงามไง สวยงามมาก มืดมาก ใช้ปิ้นเขียวมาก
เราบอกกูทำไมกันเนี่ย
ไอ้กูรวบพิษ
ตายไปเลย
อุ้ยเหลือหนึ่งหัวใจเนาะ เจ็บมากเลย เจ็บแบบเจ็บจี๊ดอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหมอีกสัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกรงใจเหลือเกิน
หนึ่งฮิต
ไม่
ก็ตาย
ไม่ได้ไม่ได้
เอ เริ่มต้นเกม EXP ก็ยังไม่เยอะเนี่ย
โอเค เราต้องรักกันก่อนไง
ตอนนี้กูไม่รับกูอยากเอาขวานชนนะ
จะเฉาะกูแล้ว ขยายอาณาเขตกลางอาณาเขตไง
กลางเอาไป ใช้ได้ใช้ได้
โอเคได้
ดีดูดีมากดูดีดูดีมากไม่เหมือนพวกเลย
เบรอเฮ้ยสวยมากเลยสวยมากเลยคือแบบหัวติดเพดานเลย อันนี้มันอยู่ในการคำนวณใช่ไหม
ใคร ไม่หรอกกูแค่รู้สึกว่ากูแค่ ไอ้ขี้เกียจขยายขึ้นไปข้างบน
แล้วเราทำไอ้นี่ไหม เรานี่ไหมเราทำชั้นสองไหม
ถามชั้นสองไหมถามชั้นสองไหม
นี่
ถามว่า อาจจะเม
เอา maybe เนี่ยปิ้นกูทำให้มึงเลย
เออ เพิ่มพลังให้กูอีกแก
กูทำให้มึงเลยปิ้นเนี่ย
ดูมันนะมึงดูนะมึงดูมันนะผู้ชมมึงดูมัน
ดูทำไมนี่ไงชั้นสอง
มึงดูนะมึงดูมันนะผู้ชมมึงดูมันจะทรมานนะ
นี่ไงปิ้น <laughs> ชั้นสองเป็นไง นี่ไงกูสร้างบันไดให้มึงแล้ว
แหม ขอบคุณแต่ทีหลังไม่ต้อง
นี่ไงปิ้นโอ้โหชั้นสองไงล่ะ แหมเอ้ย
เออ
น่าอยู่ขึ้นเยอะเลยปิ้นน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย
เออพูดมากเลย
<laughs>
ว่าไป
น่าอยู่มากน่าอยู่มากเลยปิ้น
ทำไม
นี่แหละอาณาจักรของเรา
เออทำไม ตอนที่มึงมาทำแล้วแบบ ไม่พูดมากขนาดนี้เว้ย
นี่ไงปิ้นทำให้ช่วยกันช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
ไปไกลกูเลย
นี่ไง เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคนที่สามเพื่อเข้าเผ่าเราหรืออาจจะไม่มีเลยก็เป็นได้
เอาฟุก
ปิ้น
ฮะ
ไอ้เขียวกระโดดมาจากไหน
ประเด็นนะไอ้เหี้ยกูกำลังจะสร้างจุดชมวิวดีอุดซะแบบจุดชมวิวกูหายเลย
เนี่ยปิ้นมีชั้นบนแล้วเดี๋ยวกูจะทำชั้นล่างให้
เออ
เดี๋ยวกูหากระจกให้ เพิ่มภาระเพิ่มงานไง นี
ดูมัน่ใน กูเหนื่อยใจกับมันมาก มึงดูมันนะผู้ชมมึงดูไว้
คือไม่มี
จดจำใบหน้ามันเอาไว้เดี๋ยวกูสักวันกูจะเฟซรีวอลมัน
ไก ข้างล่างต้องเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์
บูด
บวน ปิ้น วิศวกรปิ้น ที่ขุดพังเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ไงได้ชูการ์เคนมาด้วย
อะไร
ปลูกแบบปลูกให้แหลกเลย ตอนนี้แหละปิ้นสร้างภาระไง สร้างงานไง เพื่อให้หมู่บ้านเราน่าอยู่มากขึ้น
เออกูเนี่ยคำนี้จริง
เอ้ยปิ้นมึงมาที่นี่เพื่อทำงานเว้ย
กูเป็นผู้เล่นหรือว่ากูเป็นแรงงานไม่
เป็นผู้เล่น <laughs> เป็นผู้เล่น มึงมาที่นี่เพื่อทำงานปิ้น
กีโว้ย
เราเล่นแบบขำๆไงเราเล่นสนุกสนุกโอเค
ไหนกระจกอ่ะ <laughs> ไหนกระจก
ส่งทรายไปแล้วไงกระจกเอาไปเผาเอง
แม่ไอ้ได้มาแล้วไม่เผาให้กูอีกไอ้
<laughs> สร้างเตาเพิ่มไงสร้างเตาเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวไป
ได้มาแล้วไม่เผาให้กู
แบ่งเบาภาระไง เดี๋ยวรอบหน้าข้าจะเผาให้ท่านหรือว่าท่านจะเผาให้เอง
เผามึงทั้งตัวเนี่ย
เป่ากูด้วย ปิ้นเคยเห็นเตาตะนูไหม
บอก อย่าบอกว่ามันเอาเต่าตะนูมา
ไม่ เรายังไม่มีเชือกเว้ยถ้ามีเชือกเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะล่ากมันมาเว้ยวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนนี่ได้ซีดมา7 อัน เยี่ยมไปเลย นี่คือทางลงไปใช่ไหม โอ้โห หวาดเสียวมากเลยปิ้นโอ้ยปิ้นอย่าใครยังไม่ได้ทำอะไรเลยปิ้น
อืม
<laughs> ปิ้นโอ้โหเหลือ2 หลอดปิ้น ปิ้นกูเกือบตายปิ้น เกือบตายปิ้น
ตายไปเลยกูก็บอกอยู่
กูมาเพื่อสร้างปิ้น กูมาเพื่อสร้าง โอ้ my god อาหารจะหมด พวกเรากำลังจะอดตาย
หมดไปเลยเนี่ยกูก็บอกอยู่
พวกเรากำลังจะอดตาย กินหญ้าไม่ได้ด้วยนะ
กินยา <laughs> เป็นตัวอะไรเนี่ย
กินหญ้าประทังชีวิตไงหญ้ามันก็เหมือนผัก ถูกไหม
เนี่ย
แต่ว่าไม่รู้สึกว่าไม่มีใครเคยลอง อยากลองไหมปิ้นกินหญ้า
ให้กูลองครับ
ปิ้น
กูแก่แล้ว
เอาเนื้อมากูจะเอาไปดูแลหมู่บ้านเอาไข่มาด้วย
เออ สองแง่สองงามเหมือนกัน
ไม่ใช่ เราทำเพื่อมนุษยชาติ ที่มีอยู่กันแค่2 คน
สนุสยศาสตร์ก็ปฏิเสธมึงอะฟุก
ไม่ใช่กูทำไมทุกคนจะต้องยอมรับในตัวกู
ไม่มีใครอะ
มีเราจะไม่มี ต้องมีอย่างแน่นอนเฮ้ยเขียว
ขนาดกูยังปฏิเสธมึงเลยมึงหวังอะไรอยู่
มึงไม่มีวันปฏิเสธกูได้ มึงจะต้องอยู่ในกำมือกูปิ้นไอ้เขียวมาปิ้น
เก
ปิ้นระเบิดมาปิ้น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 
อะไร
ระเบิดปิ้นปิ้นปิ้น กูวิ่งเข้าบ้านแล้วกูวิ่งเข้าบ้านแล้ว
ทำดิ ที่ขุดกูจะพังไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
อีเอาไปทำกิ้วอีกก่อนเขาเรียกว่า อดออมไง อดทนประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ เป็นอุ้ยเหี้ย
ไม่กลัวไป
โดดมาตุ้มเลย
ในกล่องไม้แค่หนึ่งอันนะ
เออ
จริง
นี่เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
ๆ
มีเพียบเลยพี่ เต็มเลย
ดีมาก มูอาตู
มันคืออะไรวะ
<laughs> มูอาตูมันก็พวกไงวะพวกเริ่มใสอะ
โอเค
พวกเริ่มใสใสแล้วแบบ
สักวันหนึ่งเดี๋ยวกูจะทำมึงต้อนรับกู
ไม่เนี่ยเขาใช้เศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงเหรออยู่ยังไงไม่กินวะอันนี้กูเจอแล้วนี่ไงปนให้หมดเอ้ยไม่หมายถึงขอ เนี่ยปิ้นขอให้หมดขอให้หมดปิ้นขอให้หมดขอให้หมด เอาไม้หมดเอาไม้หมด ไอ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่า คนอย่างมันจะพูดคำว่าขอเป็น
ขอไงขอให้หมดขอให้หมด นี่ไงมาแล้วโปเตโต้6อันในน้อง มาละ มาพร้อมกับ ไอ พัฒนาเขาเรียกว่าก้าวไกลไง
ไป ไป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 พ้นหน้ากู
เนี่ยมีทองแดงด้วยปิ้น
เออ
เอาให้มึงเลยเนี่ย
คลิปนี้ลงเสร็จปุ๊บโดนดราม่าเนี่ยฟุก
โดนอะไรโดนอะไร
<laughs> ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย
กูใจ เฮ้ยปีประโยชน์ไง นี่ไงปิ้นกูหาเหล็กให้ตั้ง4อันเลยด้วย
ประโยชน์ โปเตโต้กูอยู่ไหน
โอ้ยโตปลูกอยู่ นี่ไงปิ้นอาหารสำหรับมึงนี่ไงเนื้อ7ชิ้น
หาเหล็กต้อง หาเหล็กต้องสี่อันกูหาได้แล้ว11อันเนี่ยเพื่ออะไร
เชี่ย หาเยอะกว่ากูอีกโอ้โหคุณทำไปได้ยังไงเนี่ยปิ้นเนี่ยกระจก64อันปิ้น
ไหนอาหาร
อาหารอยู่ในเตา7ชิ้นรับไปซะวิศวกรปิ้น เนี่ยตำแหน่งมึงไง
เอาไว้ เอาไว้กูจะเอาไอ้ เอาวะไอ้กระจก64อันมึงเอามาทำอะไรกระจกหกด้านเหรอ
ไงเอ้ย เพิ่มความสวยงามไงสวยงามและสวยหรู นี่ ลงไปเพื่อแจกจ่ายทรัพยากร
ขโมยเหี้ยเรียกว่าแจกเลย
แจกจ่ายให้มึงใช้ไงมึงจะได้มีกินมีอยู่ถ้าวันนี้มึงยังไม่ได้พัฒนานะมึงก็ไม่ต้องแดกข้าว
รู้สึกว่าอยากทำอะไร กูโดนปฏิบัติเยี่ยงทาสอะกลายเป็นคอมมิวนิสต์เลย
<laughs> ไม่ใช่ปฏิบัติเยี่ยงทาสเขาเรียกว่าแบบเพื่อนร่วมงาน
ร่วมงาน
เออ
ไม่อยากร่วมงาน กูไม่อยากร่วมงานเลย
<laughs> ร่วม
กูปฏิเสธข้อเสนอ
เนอะมึงปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะมึงตอบรับมาแล้วไงล่ะ บอกแล้วถ้าคิดให้ดีก่อนที่จะรับงานมึงก็แบบโอเคตกลงตกลงตกลง
ไม่ มึงลากกูมาไม่แห่ไม่ใช่เรา
มึงอ่ะตกลงกับกูไว้ ตกลงไว้ไงกูก็บอกไว้ก่อนไงว่าเอ้ยคิดดีแล้วเหรอมึงก็บอกโอ้ยโอเคโอเคกูจะทำให้กูจะทำให้เออ
กูต้องเขียนมันมากูต้องทำช่องตัวเองอะแฉ
เสียทำไมไม่มึงเป็นคนพูดเองกูไม่ได้พูด
กูต้องอัดเสียงเอาหลักฐานเลย
หลักฐานอะไรหลักฐานอะไรไม่เนี่ยกูมีหลักฐานแล้วมึงเป็นคนพูด ดังนั้นทำตามที่มึงพูดซะ เพราะว่าต่อจากนี้มึงจะไม่สามารถปฏิเสธกูได้
เดี๋ยว เล่นอะไร กูว่ากด ESC อ่ะอันเนี้ยคือกูปฏิเสธละ ESC ดีคอนเน
<laughs>
กูปฏิเสธข้อเสนอนะกูไม่รับข้อเสนอมึง
มึงไม่สามารถปฏิเสธกูได้บอกแล้วก็คิดให้ดีๆ อย่ามานึกเสียใจทีหลังนะ
กูคิดดี คิดดีแล้วกูพูดดีแล้วแล้วกูก็คิดว่าแบบว่าเออกูบอกว่าไม่แล้วมึงก็ลากกูมา
ไม่กูไม่ได้ล่ามึงอ่ะเอ้ยมึงใส่ร้ายกูแล้วไม่ได้แล้วเราต้องขึ้นศาลกันแล้ว
เอาไว้เสียงตะกุตะกา
ไม่ได้ตะกุตะกะไม่ได้ตะกุตะกะ เป็นไง
อะไร
ทีเนี้ยคือมึงเป็น เพื่อนร่วมงานกูเออ ไม่ได้ใช้คำว่าทาสนะ <laughs> ไม่ได้ใช้คำว่าทาสนะ
ทำไมมันต้อง เรื่องแปลก
ไม่แปลก บอกแล้วถ้าจะทำงานอ่ะคิดให้ดีก่อน ใช่ไหมปินเออคิดดีแล้วเออเนี่ยแหละ
ๆกูคิดดีเลย
ความคิดมึงอ่ะถูกต้องเว้ยทำงานกับกูอ่ะได้ทั้งนั้น ไม่ได้เสียอะไร
กูไม่อยาก กูไม่อยากทำงานกับมึงอะ กูจะทำแผลแน่
เฮ้ยมึงโม้อ่ะมึงอ่ะตกลงที่จะทำกับกูแล้วทำไมมาวันนี้มึงก็แบบปฏิเสธกูอ่ะปิน
กูฟ้องมึงขึ้นศาลแน่
<laughs>
เจอกันยูทูบเบอร์10ยูทูบเบอร์ไอ้ต่ำกว่า100 sub โดนฟ้องมึงโดนแน่
โอ้ยฟ้องไม่ได้หรอกคุณไม่มีหลักฐาน
สักวันวุกสักวัน
สักวันเนี่ยแล้ววันไหนอะ